ค่ะอันนี้นะคะ
อ่าอ่า
cutechanel จะกิน
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวเรียกก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ
ข้าว ข้าวเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว เฝอ
เฝอก็มี
นี่ค่ะเส้น เส้นก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ ข้าวเตี๋ยวเอง
แล้วทำไงมั่งคะ
อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้น้ำแกงอ่ะ
มีน้ำแกง
อืมน้ำแกง
แล้วก็ยังไงต่อทำได้เลยทำได้เลยนะคะจะดู เอาไปลวกอ๋อเอาเส้นไปลวกเนาะ อืมโอ้โห ไอที่ลวกดูดีมากเลย
อ่า
ดูที่ลวกเขา
ลองกินค่ะ อันนี้
หมูนะคะ
เออหมู อืม มาตัด เป็นชิ้นเป็นชิ้น
นี่ค่ะดูดูวิธีทำใช้กรรไกรตัด หมูชิ้นแล้วนี่อะไรคะ
อ่าอันนี้ น้ำจางใส่
น้ำ
อันนี้
น้ำปรุง
น้ำปรุงมันอ่ะ
อืมมีหมูสับปนด้วย แล้วก็ราดด้วยน้ำ
น้ำแก ง
แกงอันนี้คือเสร็จแล้ว
เออเสร็จแล้ว
โอ้ง่ายมากเลย
ง่ายมาก
อันนี้คือเส้นก๋วยเตี๋ยว
อ่า
แบบจีนนะคะ
เออใช่
ก๋วยเตี๋ยวแบบจีนโอเค
อ่ะแล้วไปรับประทานอะไรเลย
อ๋อตักเสิร์ฟเลย แล้วเราก็กินได้เลย โอ้นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวแบบจีน ได้กินอาหารจีนแล้ววันนี้ กินด้วยผักนี่ค่ะ ผักจานเบ้อเร่อเลยแล้วก็ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่ชามใหญ่มากมายขนาด ยังกับกะละมังที่บ้านเลย นี่ค่ะ ทำง่ายมากเลยเขาเอาเส้นไปลวก กับตะกร้าเมื่อกี้เนี่ย ถ้าบ้านเราเรียกกระชอนนะแต่ใหญ่มากเลย เดี๋ยวต้องชิมน้ำก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง
เราเลยกิน
อืม รสชาติน้ำแกงจะออกหวานๆนะคะ ก็จะหวานเครื่องเครื่องปรุงเมื่อกี้ที่แม่ค้าเขาใส่ไปอะค่ะ ใส่เข้าไปอะค่ะมันก็เลยช่วยให้ความหวานของน้ำแกงหวานขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองกินเส้นดู เมื่อกี้ไม่ต้องลวกเส้นก็ได้ก็เส้นมันสุกอยู่แล้วแต่ว่าแม่ค้าเขาลวกอีกทีหนึ่ง อืมเส้นจะนุ่มมากเลยค่ะ ค่ะ เส้นนี่นุ่มแล้วก็แบบเส้นไม่เหนียวนะ แต่ว่าเส้นจะนุ่มแล้วก็แทบไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ รสชาติแบบกินอากาศหนาวๆนี่ดีมากเลย คือข้างนอกแบบปรุงแล้วนะคะ กินกับผัก ผักมีมากมายให้เราเลือกเลยนะ นี่ ผักเต็มเลย ใส่มะนาวหน่อยนึง นี่ค่ะ มะนาว บีบมะนาวหน่อยนึงเพิ่มความเปรี้ยว เพราะว่าที่นี่เขาจะไม่กินน้ำส้มนะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้มะนาว โอเค